สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับที่ Big Leaf นะครับลานกางเต็นท์เปิดใหม่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งเป็นลานกางเต็นท์ที่บรรยากาศดีมากๆเลย ผมพักมาสองคืนแล้ว เดี๋ยววันนี้จะถ่ายคลิปรีวิว ลานกางเต็นท์นะครับ ทั้งหมดแบบละเอียดละเอียดนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลย ชมคลิปนี้แล้วสามารถ ดูบรรยากาศแล้ว ให้เป็นไอเดีย ในการที่จะ มากางเต็นท์ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงสถานที่เป็นยังไงนะครับ รวมถึง ให้เพื่อนๆท่านใดที่ อยู่จังหวัดอื่นๆ มีบรรยากาศดีๆ พื้นที่เหมาะสมในการที่จะทำลานกางเต็นท์ได้ศึกษาเป็นข้อมูล เพื่อสำหรับ เป็นไอเดีย ทำลานกางเต็นท์ของตัวเองนะครับ และ ถ่ายคลิปคลิปนี้นะครับ มาฝากสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่มีโอกาสได้มานะครับสำหรับแฟนคลับที่ติดตามช่อง YouTube คำารณสวัสดีอยู่นะครับ ให้เป็นความสนุกความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่ม รีวิวตั้งแต่ต้นลานกันเลยนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับ สำหรับลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุด แผนที่ Google Map ให้ไว้ให้นะครับ ทางเข้ามาก็จะเป็น ทางเข้าลานเนี่ยจะเป็นทางลูกรังนะครับ แต่ก็รถมาได้สะดวกนะครับ คือถนนแน่น ถึงผมมาหน้าฝนแต่ก็เข้าสะดวกครับ อ่าเข้ามานะครับ จุดแรกเลยเราก็จะเจอป้าย ป้าย ป้ายของลานนะครับ มาดูจุดแรกกันเลย บริเวณที่เพื่อนๆเห็นนี่ที่เป็นลานดิน แล้วก็มีหินบนบ้างเนี่ยก็จะใช้สำหรับจอดรถนะครับ จอดรถของนักท่องเที่ยวที่ มากางเต็นท์กัน แล้ว ต้นลานเลย ผมจะไล่ไปยันในสุดเลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศกันเลยนะครับ ตรงนี้เป็นลานสนามหญ้าครับ ซึ่ง เขียวชอุ่มชุ่มชื้นมาก ช่วงนี้เดือนมิถุนายนนะครับ เมื่อวานนี้ตอนบ่ายฝนตกค่อนข้างหนักเลยล่ะ มีลมพายุด้วย ก็อาจจะ เปียกๆชื้นๆ แล้วก็อาจจะมีเศษใบไม้ เศษดอกไม้ ตกอยู่ที่ลานบ้าง ก็เป็นธรรมชาตินะครับ ก็ บรรยากาศดีถึงแม้ฝนจะตกช่วงกลางคืนเมื่อคืนนี้ไม่มีไม่มีฝนนะครับ ผมผมอยู่ที่นี่มาสองคืนแล้ว ก็อย่างที่บอกไปผมจะ ต้องอยู่ก่อนนะครับ คืออยู่ชมบรรยากาศอยู่ ซึมซับธรรมชาติก่อนถึงจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง เราต้องจริงๆสดๆเรียวๆเลยครับ นี่เป็นต้นลานเลยดูหญ้าเขียวมากๆ แต่ ข้อเสียนิดนึงคือจะรับแสงแดดก่อนเพื่อนครับบริเวณนี้ ให้เพื่อนๆดูรอบๆหญ้านุ่มมากๆผมเดินอยู่เนี่ย เนี่ย เขาปูหญ้าใหม่ อ่ะ หญ้านุ่มมากๆครับ บรรยากาศดีช่วงเย็นๆเนี่ยผมแนะนำเลยบริเวณเนี้ยซึ่งมันจะร่มแล้วก็เห็นวิวเห็นวิวภูเขา แล้วก็ถ้าเกิด ถัดไป ริมๆนิดนึงเราก็จะเห็น น้ำไหลด้วยเป็นน้ำถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแม่น้ำเพชรบุรีนะ ที่มาจากเขื่อนแก่งกระจาน นี่ผมมาจนสุดลานแล้วนะครับสุดลานเลยแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะทำรั้วเป็นรั้วเชือก นี่ ก็จะเห็นวิวน้ำไหลด้วยแต่เขายังไม่ปล่อยนะครับอันนี้มันยังช่วงเช้าอยู่แล้วตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่อาจจะย้อนแสงนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงบ่ายๆช่วงเย็นเนี่ยน้ำจะไหลค่อนข้างแรงพอสมควรแล้วสามารถลงเล่นน้ำได้ตอนนี้มันไหลอ่อยๆคือแบบบางจุดอาจจะเดินข้ามได้เลยล่ะ อ่ะ ดู บรรยากาศ คร่าวๆ เดี๋ยวจะเดินไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆก็รับชมไปเลย และข้อดีของที่นี่นะครับคือ หญ้านุ่ม แล้วก็ลานกางเต็นท์จะเป็นชั้นๆไล่ระดับกันไปครับ ก็คือ ก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างคือมันจะไม่บังกันนะครับเวลากางเต็นท์เนี่ยก็คือเราจะไม่บังวิวกัน แล้วแต่ใครชอบเลยว่าอยากจะได้สูงได้ต่ำ เอ่อได้ติดน้ำก็มีที่กางเต็นท์นะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู อยากได้ลานหินก็มีที่กางอยากได้หญ้าอ่าแบบต้นเล็กๆแบบนี้หรือจะหญ้าต้นใหญ่ๆก็มีนะครับอ่ามีหลายอารมณ์มากแล้วแต่เลย โอเคเดินไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือต้นลาน ผมไม่รู้ว่าที่นี่เขาจะเรียกว่าต้นลานหรือเปล่านะแต่ผมส่วนตัวนะผมจะเดินจากตรงนี้เข้าไปถ้าเกิดขับรถมาก็คือเราจะเจอบริเวณนี้ก่อนอ่ะพูดง่ายๆ เห็นไหมเราเดินมาจากตรงนู้นนะตรงตรงชั้นบนสุดนั่นนะชั้นที่ผมไล่เดินมาแรกๆนะเป็นชั้นแรกสามารถกางเต็นท์ได้เนาะแล้วก็ไล่ระดับมาเป็นชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สามเพื่อนๆดู ชั้นที่สามเนี่ย เออก็เลือกเอาเลยว่าอยากจะอยู่โซนไหนบริเวณไหนนะ ค่อนข้างกว้างแล้วก็กางได้หลายเต็นท์มาก หลายเต็นท์หลายแก๊งเลยอะ นี่อันนี้คือเป็นชั้น ชั้นล่างสุดของบริเวณนี้นะ ก็เป็นแบบนี้เลย อ่ะนี่ชั้นที่สอง ให้เพื่อนๆดูแนวกันไปเลยมีบันไดทางลงด้วย ก็ถ้าอยู่แบบชั้นล่าง ล่างสุดเลยอ่ะแล้วก็ ใกล้ๆน้ำ ก็จะ ขนของลำบากนิดนึง อันนี้คือข้อเสีย แล้วแต่ชอบอะครับ อ่ะนี่คือชั้นบนผมขึ้นมาตรงชั้นบนแหละถ้าโซนนี้มันจะมีสามชั้น อ่า สำหรับถ้าใครเป็นรถบ้านหรือ เอ่อ camper van อะไรต่างๆก็ก็จอดได้นะครับ จอดได้จอดด้านบน เขาจะทำเป็นลานหินไว้น่ะผมก็น่าจะจอดได้อยู่นะผมว่ามันก็เหมาะอยู่ แล้วก็ กาง awning ไปทางทางภูเขาเนี่ยก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึง แน่ เรากางตรงนี้นะครับจุดแรกก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย เป็นวิวภูเขา เออแต่มันก็จะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็จะไม่กว้างเป็นไม่ได้มุมธรรมชาติกว้างๆซะทีเดียว เดี๋ยวผมจะให้ไปดูตรงที่ผมกางเต็นท์นะครับคืนที่สองมันจะเห็นแบบว่าวิวภูเขากว้างๆเลย เพื่อนๆเห็นลานหินตรงนี้ไหมที่ผมบอกไปถ้าเกิดใครเป็นสาย รถบ้าน camper van น่าจะจอดแล้วก็ ตั้งแคมป์ได้ครับตรงนี้บริเวณนี้แต่สนามหญ้าลานหญ้าเนี่ยก็เข้าไม่ได้แน่ๆ ตรงเต็นท์สีขาวๆนั่นนะคือเต็นท์ที่ผมนอนเมื่อคืนนะครับเป็นคืนที่สองผมขยับมาจากจุดแรก เออคือมาสองคืนก็อยากได้บรรยากาศสองแบบอะเนาะถ้าเกิดเราตั้งอยู่ที่เดิมเลยมันก็ เหมือนมาที่เดียวอะอันนี้คือ ลงทุนเหนื่อยหน่อยย้ายมาตั้งอีกที่หนึ่ง อ่านี่ดูบริเวณนี้เลยผมถ้าส่วนตัวผมนะผมว่าบริเวณเนี้ยมันเป็น จุดที่ค่อนข้างสวยเลยถ้ากางเต็นท์ตรงนี้คือเราจะเห็นวิวไกลๆแล้วก็เห็นน้ำด้วย เห็นไหม เมื่อจุดแรกที่ผมถ่ายแล้วก็ บอกว่าเป็นต้นลานคือตรงนู้นเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมตรงนู้นนะเราเดินมาค่อนข้างไกลนะ อ่าจะให้เห็นมุมนี้เลย รีวิวบรรยากาศของสถานที่ไปเลยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง ก็อยากให้เพื่อนๆแบบว่าเหมือนมาสัมผัสด้วยตัวเองเลยนะครับ ดูคลิปคลิปนี้แล้วรู้เลยว่าอยากกางตรงไหนแบบจะละเอียดแล้วก็ยาวหน่อยเห็นไหม ตรงเนี้ย เห็นวิวชัดแล้วก็กว้างแล้วก็ไกลมากเลยเห็นเขาทางนู้นเลยตรงนู้นครับ พี่เจ้าของร้านบอกว่าคล้ายๆภูเขาไฟฟูจิ คล้ายๆอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเอาต้นไม้ออกเอาต้นมะพร้าวออกเนี่ยแล้วก็ให้เห็นเขาแบบ เพียวๆเนี่ยไม่มีต้นไม้บดบังอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็คล้ายๆอยู่ อันนี้ก็เป็นชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งนะครับก็เหมาะ ที่จะลงไปกลาง ตามจุดตามต้นไม้เนี่ยพี่เขาจะแขวนชิงช้าไว้เป็นจุดๆนะครับเราก็สามารถ นั่งเล่นถ่ายรูปชิวๆได้ อ่าให้เห็นวิวกว้างๆตรงนี้ บริเวณนี้จะโดนแดดช้ากว่าเพื่อนนะครับไล่ถัดไปเนี่ย ไอ้ตรงหลังคาสีขาวๆตรงนู้นนะครับก็จะเป็นจุดที่พี่เจ้าของร้านอยู่นะครับไปติดต่อสอบถามอะไรต่างๆได้เลย ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นร่มมีร่มไม้ตลอดเลยเห็นไหม ร่มไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะ อยู่ได้ทั้งวันเลยล่ะถ้าเรากางเต็นท์บริเวณใต้ร่มไม้เนี่ยคือมันจะมีแสงส่องผ่านบ้างตามที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเห็นไหมโซนนี้ก็จะเป็นหญ้าที่ ค่อนข้าง อาจจะเป็นหญ้าที่ต้นใหญ่นิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเดินลึกเข้าไปข้างในนะครับแนะนำห้องน้ำกันก่อนห้องน้ำจะอยู่ด้านหลัง ด้านหลัง อ่าเนี่ยก็จะมีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงแยกกันนะครับแล้วก็ตรงนู้นเป็น โซน อ่าล้างภาชนะนะครับแล้วก็ทิ้งขยะอะไรต่างๆเขาเขาทำค่อนข้างดีมากๆเลยห้องน้ำเนี่ยสะอาดสะอ้านเดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำกันละกันบริเวณนี้ ขออนุญาตเข้าเฉพาะห้องน้ำชายนะครับ ห้องน้ำสีขาวใหม่ เปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับก่อนเข้าไป อ่านี่ก็จะเป็นอ่าง ล้างหน้ากระจก ห้องน้ำจะมีอยู่ด้วยกันสี่ห้องนะครับ สำหรับห้องอาบน้ำก็มีอยู่ด้วยกันสี่ห้องเช่นกันนะครับ มี เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยฝักบัวสองอัน แล้วก็ที่วาง ไอ้สบู่ยาสระผมนะครับที่วางเสื้อผ้า นี่ ให้ดูข้างใน ห้องน้ำหรูเลยอะ ก็ประมาณนี้แล้วนะครับเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องน้ำชาย สำหรับห้องน้ำชายนะครับเดินมาด้านข้าง ก็จะมีโถฉี่แล้วก็ อ่างล้างหน้าให้อีกนะครับโถฉี่จะมีอยู่ด้วยกัน สามโถนะครับ ขออนุญาตถ่ายห้องน้ำหญิงนะครับตอนนี้ไม่มีคนมีแฟนผมอยู่ข้างใน คนเดียวนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะ ขออนุญาตนะครับของพี่เจ้าของร้านแล้วก็ขออนุญาตท่านสุภาพสตรีทุกคนด้วยจริงๆแล้วไม่มีใครอยู่ในนี้นะครับ เราจะไม่เข้าไปข้างในนะครับเราจะอยู่ตรงแค่อ่าง ล้างหน้าพอให้เพื่อนๆผู้หญิงถ้าดูคลิปผมจะได้เห็นบรรยากาศห้องน้ำนะครับ เหมือนกันครับเหมือนกับห้องน้ำชายก็มีห้องอาบน้ำอยู่สี่ห้องมีฝักบัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรเหมือนกันเลยมีที่วาง สัมภาระมีที่วางสบงสบู่นะครับ ห้องน้ำก็เหมือนกันห้องน้ำก็มีสี่ห้องเป็นเป็นเป็นโถนั่ง ที่เป็นแบบคล้ายๆชักโครกหมดเลยนะครับก็คือชักโครกเลยเนี่ย อ่างล้างหน้าก็มีอยู่สามชุดพร้อมกระจกนะครับโอเคขออนุญาตออกนะครับ เออปลั๊กไฟให้ด้วยคุณอภัยเขามา เป่าผมแล้วก็หนีบผมอยู่ข้างในนี้นะครับ ห้องน้ำสะอาดมากๆครับเพื่อนๆ กลางคืนนี่ก็สว่างไสวเลยนะ ผมไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูตอนกลางคืนคือไม่น่ากลัว จุดล้างภาชนะนะครับ แล้วก็ทิ้งขยะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับห้องน้ำแล้วก็ จุดล้างภาชนะตรงจุดนี้ เดินชมลานกันต่อนะครับ ต้นนี้ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะ น่าจะเป็นต้นนกยูงหรือเปล่า ดอกร่วงลงมาสวยมากๆ เป็นดอกออกสีส้มๆแดงๆเนี่ย ถ้าเรียกผิดต้องขออภัยแล้วนะครับ ตามที่บอกเพื่อนๆไปเห็นไหม ตามต้นไม้เขาก็จะแขวนเปลไว้ให้นั่งเล่น ถ่ายรูป ไปชมลานกันต่อครับเพื่อนๆ เดินให้สุด อ่า เนี่ย เป็นลานหญ้าทั้งลานเลยครับ ตรงนี้เป็นหญ้าต้นใหญ่นะ ไม่รู้ว่าชื่อเรียกว่าอะไร หญ้า หญ้าชนิดเนี้ย แต่การันตีร่ม ร่มชัวร์ สำหรับ จุดต่อปลั๊กไฟนะครับ ก็มีให้เป็นจุดๆนะครับ เนี่ย ตามต้นไม้เนี่ย ระยะห่างแต่ละจุดเนี่ย อ่ะ อันนี้จุดนี้นะ แล้วก็ต้นไม้ตรงนู้นอีก อีกจุดหนึ่งคือตรงนู้น เดี๋ยวชี้ให้ดู นู่นนู่นนู่นตรงนู้น ผมว่าอย่างน้อยต้องเตรียมปลั๊กพ่วงมาประมาณ สิบห้า เมตรขึ้นไปอ่ะ ถึงจะพอดี แล้วจะได้ไม่ต้องแบบว่า มาหาที่หลังแล้วไม่พอ อันนี้ที่ต่อเขาให้เป็นแบบนี้เลย มีเบรกเกอร์ มี เต้ารับอยู่ทั้งหมด ห้า เต้า โอเค เดินต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ไล่ระดับชั้นเหมือนกันนะครับ ใช่ไหม ในชั้นแรกที่ผมเดินมา ชั้นบน ชั้นสอง แล้วก็ ชั้นสาม แล้วมีชั้นสี่ด้วย มีชั้นสี่นะครับ อ่ะ ลงไปดูใกล้ๆ แต่ น่าจะเป็นเต็นท์เล็กๆครับ เต็นท์ใหญ่อาจจะพื้นที่ไม่พอ ตรงเนี้ย เรามองเห็นน้ำเลยนะ เห็นปะ เริ่มเห็นน้ำแล้ว เออ อ่ะ เดินดูไปเรื่อยๆ ถัดไปเรื่อยๆนะ เห็นไหม โซนนี้ที่ผมบอกไปเนี่ยมันจะร่มมากๆ location ดีอะ ผมคิดว่าใครมีพื้นที่ติดน้ำแล้วก็มีต้นไม้ให้ร่มเงาอย่างเงี้ย แล้วก็ไปมาสะดวกแบบว่านักท่องเที่ยวเข้าถึงได้เนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่สร้างอาชีพได้เลยล่ะครับเพื่อนๆ เอ๊ะ นี่ก็เป็นระดับชั้นเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ด้านล่างนะก็กางได้นะ ถ้าเต็นท์ไม่ใหญ่มาก อ่ะ เดินไปเรื่อยๆ บ้านของพี่เจ้าของลานนะครับ แกก็อยู่กลางๆลานนี่แหละ แล้วก็ค่อนข้าง จะปลอดภัยอ่ะ เพราะว่าแกก็จะให้คำปรึกษาดีอะไรดี ก็คือมีอะไรก็ไปสอบถามแกได้ อุปกรณ์มาไม่ครบ เต็นท์ ปลั๊กพ่วงพัดลมพัดลมลืมเอามาก็มีให้เช่านะครับ อ่ะเห็นไหม มันก็จะเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูตั้งแต่ชั้นแรกนู่นเลยดีกว่า แต่ละชั้นก็จะมีทาง เดินขึ้นลงนะครับ ก็ สะดวกสบายอยู่ เราก็จะมาใกล้ๆริมลานแล้ว เกือบสุดแล้ว เมื่อคืนมีอยู่ด้วยกัน สามเต็นท์ เดินถัดมาตรงนี้นะครับ ก็จะถัดจาก บ้านพี่เจ้าของลานมา อันนี้จะเป็นชั้นที่สองนะครับ ชั้นแรกจะเป็น ลานดิน ไม่ใช่ลานดินสิ จะเป็นลานหิน หินก้อนเล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีกที อันนี้เป็นชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สอง เดินดูรอบๆเลย ร่มมาก ตอนนี้ประมาณเกือบแปดโมงแล้ว ก็แดดก็ยังส่องไม่ถึงนะครับ อ่า สุดลานแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็คือเป็นรั้ว ดูอาจจะไม่เหมือนรั้ว อาจจะก็อาจจะเป็นหญ้านะครับ ก็อันเนี้ยสุดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีทางให้ให้เดินไปนะครับ ว่าจะไปกลางตรงไหน เพราะมันจะเป็นชั้นๆลดหลั่นกันไปนะครับ สำหรับคืนแรก คืนแรกผมอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย เอ่อ ตรงหลุมนี้เลย ไม่ใช่หลุมดิ คือชั้นเนี้ยคือมันดูแบบเป็นแบบว่า เป็นส่วนตัวดีอ่ะ ก็ โดนฝนซะ เกือบ เกือบเปียกหมดทุกอย่างอ่ะ ดีแล้วพี่เจ้าของลานมาช่วย ช่วยเก็บช่วยคุมนะครับ สำหรับลานลานชั้นบนชั้นแรกที่เป็นลานหินกรวดเนี่ย คือมีนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ เราก็จะไม่ไปรบกวนเขา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกที อ่า เห็นไหม อันนี้คือถ้าเกิดเทียบก็จะเป็นชั้นที่สามนะครับ ชั้นที่สี่ลงไปเรื่อยๆด้านล่าง บรรยากาศประมาณนี้เลย เดินให้ดูทุกชั้นน่ะ สำหรับ ช่องผมคือละเอียดมากๆ คลิปนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีแน่นอน เดินริมสุดเลย เห็นไหม เขาจะทำทางเดินไว้ให้ ถ้าจะขนของคนแรกหรือ หรือเขามีรถเข็นได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยู่แบบไกลๆติดน้ำเนี่ย มันก็จะขนของลำบากก็จะมีรถเข็นให้ด้วย ก็ไปไปยืมเขามาได้นะครับ ไม่ต้องเตรียมมาก็ได้ มีอยู่ แต่ ก็ลองไปติดต่อพี่เขาดูนะครับ ขอยืมได้ แกใจดีมากๆ อ่ะ เห็นไหม ดูเราเดินมาจากตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นอะ จากต้นลานเลยที่เราเดินมา เห็นไหมเขาก็จะเป็นชั้นๆไล่ระดับกันไปเลย เป็นชั้นเป็นชั้นเป็น เลือกเอาเลยว่าจะตรงไหนเนี่ยจุดเนี้ยที่ผมกางเมื่อคืนแรกครับ แล้วก็ชั้นบนสุดที่บอกไว้ใช่ไหมชั้นบนนู้นเขาเขามีนักท่องเที่ยวอยู่เราก็จะไม่ไปกวนเขานะครับ อ่ะดูบรรยากาศด้านล่างนี่จะเดินลงไปยัน ยันที่น้ำไหลเลย เนี่ยโซนเนี้ยผมว่า เหมาะมากๆเลยอะ ถ้าสำหรับ บริเวณนี้นะเพราะเราจะเห็นน้ำแล้วก็ไม่มีอะไรบังเลยแต่มันมันอยู่ค่อนข้างค่อนข้างไกลนิดนึงแล้วก็ขนของค่อนข้างลำบากถ้าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมาอะไรมามาเป็นแก๊งเนี่ยเหมาะ เหมาะมากๆมันส่วนตัวดีแล้วก็ เออมันค่อนข้างที่จะเห็นน้ำชัดแล้วก็ลงเล่นน้ำก็ใกล้ๆเลยอะ สำหรับใครที่จะลงเล่นน้ำนี่ก็ ไปขอยืมเสื้อชูชีพ พี่เขาได้นะครับพี่เขามีให้ยืมอยู่ เนี่ยเห็นปะ ลานตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นชั้นเล็กชั้นน้อยไล่ระดับกันไปหลายชั้นอยู่แล้วก็ คือแบบถ้ากลางเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยบังกันนะครับ มันพอไล่ระดับชั้นเนาะ เนี่ยบริเวณนี้เห็นน้ำชัดมากๆมองไปก็จะเนี่ยวิวแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเราหันหน้าลงน้ำเนาะ น้ำอาจจะน้อยนิดนึงก็อาจจะ ดูเหมือนน้ำไม่ค่อยสะอาดแต่แบบน้ำมันเป็นตะไคร่น้ำนะครับแต่ถ้าเกิดตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยคือแบบ คือน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวเลยแหละผมถ่ายคลิปไปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่า ขึ้นไปข้างบนเห็นไหมมองเนี่ยไล่ระดับชั้นเห็นไหม ไม่บังวิวกันแน่แต่ก็เลือก เลือก location ดีเลยกัน ว่าเพื่อนๆชอบอันไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินลงไป เรื่อยๆไปถึงตรงบริเวณน้ำเลยนะครับ ให้เห็นบรรยากาศไอ้ตรงนี้ก็ดีนะครับเนี่ยเนี่ยแอ่งเนี้ยคือแบบเต็นท์เล็กๆไม่มีใครยุ่งเลย อ่ะเดินลงไปเรื่อยๆ คลิปยาวหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับให้มันละเอียดไปเลย อ่าโซนนี้ก็กางได้เห็นปะ เนี่ยไปถึงตรงต้นไม้ใหญ่ กางได้เลย ยังมีชั้นนี้อีกชั้นเนี่ยเต็นท์เล็กๆกางได้นะครับนี่ แล้วก็นี่ บริเวณนี้ก็ได้อยู่อีกเต็นท์หนึ่งเต็นท์หรือสองเต็นท์ อ่ะดูด้านล่างถ้าใครอยากติดน้ำอันนี้ติดน้ำจริงๆแล้วก็จะเป็นทรายหินปนเล็กน้อยถามว่ากางได้ไหมผมว่าก็กางได้นะเนี่ย ถ้าใครอยากชิดน้ำจริงๆเลย เนี่ย ก็กางได้ผมว่า แต่ถ้าเกิดว่าช่วงเย็นน่ะน้ำมันจะขึ้นมาเกือบถึงตรงสะพานนั่นเลยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่สะพานสิ เขาเรียกอะไรนะ แค่ไม้ไผ่นะ อันนี้คือ ชั้นล่างสุดเลยที่ ติดน้ำ เป็นหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ ผมอยู่สองคืนไม่มีใครมากางถึงตรงนี้นะครับ ก็คือมีแต่ มาเล่นน้ำกัน ประมาณนี้เลย โอ้โหน้ำลงไปค่อนข้างเยอะมากเลยตอนผมมาเล่นน้ำเมื่อตอนมาวันแรกเนี่ยคือผมอยู่แค่บริเวณนี้เองนะ บริเวณหินเนี่ย คือไม่ได้ลงไปลึกเพราะว่าพี่เขาบอกว่าอย่าลงไปลึกเพราะว่าน้ำมันแรงแล้วไหลเชี่ยวนะครับน้ำไหลจากซ้ายไปขวา ให้เห็นบรรยากาศ แผนกล้องให้ดูหน่อย ตอนน้ำขึ้นตรงแพไม้ไผ่ตรงนี้ก็จะลอยนะครับเราก็ไปนั่งเล่นนั่งถ่ายรูปได้น้ำลงอาจจะไม่ค่อยน่ามองเท่าไหร่นะครับเพราะเห็นตะไคร่เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตอนน้ำเยอะๆให้ดูนะครับ เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ โอเคมองจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับสำหรับลานกลางเต็นท์ตรงจุดนี้เห็นปะ เราสามารถอยู่ได้ เกือบทั้งวันอ่ะหรือทั้งวันเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันอยู่ในร่มเงาของต้นไม้โดนแดดนิดๆหน่อยๆสบายๆครับถ้าใครแบบอยากอยู่หลายคืนกางเต็นท์แล้วขับรถไปเที่ยว แล้วก็ตอนเย็นกลับมาก็ไม่ต้องกางเต็นท์ใหม่เนาะก็กางทิ้งไว้แล้ว เออก็สะดวกสบายดี ผมก็ทำแบบนั้นแหละครับผมขี้เกียจย้ายเต็นท์ ไปแบบจุดอื่นแบบเปลี่ยนลานอะแต่แต่อาศัยย้ายตำแหน่งเอา ประมาณนั้น เดี๋ยวจะไปถ่ายอ่า บริเวณ ด้านบนแล้วก็ห้องน้ำตรงโซนนี้ให้ให้ได้รับชมกันนะครับเพราะห้องน้ำเขาทำใหม่ทำเพิ่มนะครับ โอเคสำหรับ บริเวณลาน บริเวณนี้ก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านบน บริเวณด้านบน ตามสัญญานะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุด ล้างภาชนะ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะแบ่งเป็น ฝั่งผู้หญิงกับฝั่งผู้ชายนะครับห้องน้ำฝั่งผู้ชายสามห้อง ผู้หญิงสามห้อง ห้องอาบน้ำอย่างละหนึ่งตรงนี้เขาทำทำใหม่นะครับ เพิ่งเพิ่งเสร็จยังไม่ได้แยก แยกชายหญิงอะไรชัดเจน ก็เพื่อความสะดวกสบายของ ของลานกางเต็นท์จนตรงจุดที่ผมถ่ายมาให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่บรรยากาศห้องน้ำ รับรองใหม่แล้วก็ ค่อนข้างดีสุขภัณฑ์อะไรเขาใช้ค่อนข้างดีมากๆเลยและสำหรับห้องน้ำชายตรงจุดนี้เขาจะมีโถฉี่ให้สองสองโถนะครับ อ่ะลานกางเต็นท์ ตรงเนินลานหินด้านบนก็ประมาณนี้เลย เห็นไหมที่เขากางเต็นท์อยู่สองเต็นท์นะครับ ให้เห็นมุมกว้างๆนะครับ ตรงนี้ตรงห้องน้ำเนาะ โซนที่ผมเพิ่งเดินรีวิว แล้วก็เนี่ยไล่ไปแบบมุมกว้างๆอ่าแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่ เจ้าของร้านอยู่นะครับ ไล่แบบกว้างๆตรงเห็นตรงทางที่เราเข้ามานะครับตรงนู้น ทางที่เราเข้ามา ประมาณนี้นะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมอาหารมานะครับ ที่นี่ มีอาหารตามสั่ง มีหมูกระทะ มีข้าวต้ม มีอาหารเช้าด้วยนะครับ ก็สั่งพี่เขาเนิ่นๆ เดี๋ยวเขาจะจัดการให้นะครับ เตรียมเงินมาอย่างเดียว บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยทั้งหมด ของร้านนี้ก็แบบนี้เลยที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมคลิปยาวมากๆ โอเค เดี๋ยวเดินไปจบคลิปกันตอนวิวสวยๆนะครับ ก็สำหรับร้านนี้นะครับ ค่ากางเต็นท์คนละ สองร้อยห้าสิบ บาท มีอุปกรณ์ต่างๆให้เช่าด้วย ไปติดต่อทางพี่ทางเพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรทิ้ง หมุดเขาเรียกอะไรนะแผนที่ Google Earth ไว้ให้ใต้ล่างคลิปคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมาไม่ถูกยังไง แล้วก็เบอร์โทรเบอร์โทรพี่เขามีเพจ มีเบอร์โทรติดต่อก็ติดต่อสอบถามเขาได้นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับ ผมก็ ทำหน้าที่ <laughs> รีวิวให้แล้ว แล้วก็ เอามาฝากเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ เป็นความสนุกสนานให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ผมต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามช่อง YouTube คำรณสวัสดีนะครับ อย่าเพิ่ง หนีแล้วก็ ไม่พอใจอะไรกันซะก่อนนะครับ ช่องนี้อาจจะมีคอนเทนต์หลายคอนเทนต์นิดนึง ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเบื่อเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เพื่อนๆรบกวน กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ช่อง YouTube คำรณสวัสดีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไป แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะตามมานะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนลากันไปด้วยวิวสวยๆแบบนี้ สวัสดีครับ